สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ nookรถขุด Channel by เซลนุกนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับในช่วงสายๆนะครับ มาเยี่ยมเจ้า Kx ศูนย์ สาม นะครับ ในงานปรับพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เป็นหินกรวดนะครับ เป็นหิน ที่อยู่ในบริเวณบ้านของผู้ว่าจ้างนะครับ วันนี้ครับจะมาดูในการปรับพื้นที่นะ ว่า กรณีของ เจ้าใบมีดดันดินนะครับ เราเอาไว้ ใช้เกลี่ยดินแล้วก็ เกลี่ยหินเล็กน้อยนะครับ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยม น้องรุ่นนะครับมือขวาของทรัพย์แสงทอง เจ้า Kx ศูนย์ สาม ซึ่ง ของเสี่ยแม็กมีอยู่สองคันนะครับเมื่อนี้หน้างานอำเภอเมืองครับ ก็ข้อดีของใบมีดดันดินนะครับก็เอามาไว้เกลี่ยดินเกลี่ยหินเพื่อให้มันได้ระดับแต่ว่า ก็บ่ได้ว่าให้ใส่งานหนักเหมือนกับรถไถนะครับเนาะเป็นงานเบาครับปรับระดับ แล้วก็ ไว้ค้ำยันตัวรถนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเจ้า เอ่อเอ่อน้องอรุณนะครับได้มีโอกาสกลับมานะครับทำหน้าที่ประจำนะครับมือขวาของเสี่ยแม็กครับมื้อนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำนะครับเด้อมื้อนี้มีโอกาสนะครับเดี๋ยว ฤกษ์วันยามดีนะครับมื้อนี้เป็นก้าวแรกของปีหกเจ็ดนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับมี ฤกษ์ส่งมอบรถสามตันช่วงบ่าย นี่ก็เลยพามาเยี่ยม ลูกค้าก่อนนะครับช่วงเช้านะครับเนาะ อันนี้เป็นงานโชว์ฝีมือนะครับปรับระดับ พื้นที่นะแล้วก็ใส่บุงกี กวาดนะครับให้มันได้ระดับให้มันซ้ำกันให้สวยงาม นะครับเนาะ งานบ่หนักแห้งก็มาให้เบิ่งว่า เป็นงานเหมา รายวันครับวันนี้ครับงานฝีมือครับอยู่ที่ฝีมือของ ผู้รับเหมาเองนะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ว่าจ้างนะครับเนาะ ครับติดต่อสอบถามเขาไม่หลายครับตัวนี้ก็หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ดาวต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับงวดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด บาทผ่อนนานหกปีเจ็ดสิบสองเดือน อ่าครับบริเวณรอบบ้านก็ ประมาณนี้ครับคือปรับแค่นี้เนาะป๋าเนาะ
ครับ
อ๋อครับ
ที่หลอกข้องตัวนี้ใหม่นะ
โอ้ครับป๋าคือป๋าดูแลให้เพิ่นเนาะครับเนาะป๋าซื้อเหรียญซื้อหยังครับ
แม่ คือจอย
พอจอยเนาะปลาดุกไต่เห็นบ่นี่ปลาดุกมันปลาดุก
ครับ ปลาดุกหมูสิบหกนี่ละ
โอ้ครับผมพอดีเซลล์นุกนะครับก็มื้อนี้อยู่ในช่องของ nookรถขุดChannel นะครับเป็นเซลล์รถขุดเนาะครับเนาะ
ครับ
มาเยี่ยมลูกค้าครับ ก็มีโอกาสมาเยี่ยมพ่อจอยนะครับซึ่งดูแลให้กับผู้ว่าจ้างเนาะครับเนาะทั้งหมดนี้เพิ่นจะปรับให้แต่งเบิดเลยบ่ครับตรงนี้ก็แม่นบ่
แต่ง ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
โอ้ครับ ก็ดีใจครับมื้อนี้ได้ได้มาเล่นกับพ่อจอยนำนะครับก็มีโอกาสนะครับก็อาจสิได้มาส่งรถขุดเพิ่นเนาะเพราะว่าเพราะว่ารถขุดน้อยเฮามันเฮ็ดงานได้หลากหลายนะครับพ่อ
ครับ
ครับบ่ว่าสิเป็นขุดคลองใส่ไก่ปลูกต้นไม้วางทองสินะครับปรับพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ในทุ่งนาสินะพ่อเนาะ
คือมันสิอยากขุดคลองรอบหน้านำนะเฮ็ดคลองใส่ไก่คลองแบบนี้ละรอบหน้า
อืม อ่าแม่นแม่นครับเพราะว่ายังเฮาอาจสิเฮ็ดเป็นรูปหัวจงหัวใจรูปตัวนั้นก็ได้ครับเพราะว่ารถขุดเฮามันจะแต่งได้เรื่อยๆเพราะมันไปง่ายมาง่าย
อ๋อ
ดินเฮาก็บ่ทรุดนำ
ครับ
ครับผม อ่ามื้อนี้เซลล์นุกมีโอกาสแล้วครับมา มาเป็นแบบงานชิวครับมื้อนี้มาเยี่ยมน้องรุ่นมือขวาของเสี่ยแม็กเพิ่น เพราะว่าอีกคันหนึ่งเพิ่นเฮ็ดงานวางท่ออยู่บันทบนะครับ มื้อนี้นุกก็มีโอกาสมาเยี่ยมของเอ่อเพิ่นว่าหยังก็
อืม
งานแบบปรับเขี่ยหินเนาะพ่อเนาะให้เขาเอิ้นว่าให้มันได้ระดับนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางมัน
ครับ
slope ลงมาจังซี่นะครับเฮาก็สิเฮ็ดให้มันซ้ำกัน ทั้งเบิดเนาะครับปลานี่เส้นนี่
ครับ
อ่านะครับ นี่นะครับเป็นงานเหมารายวันข้อดีของรถขุดน้อยเฮานะครับ บ่ว่าสิเป็นรายชั่วโมงรายวันนะครับหรือว่างานแยกงานเจาะสว่านนะครับก็สิอยู่ที่ตัวเดียวเบิดนะครับไปง่ายมาง่าย คือเอารถกระบะลากนะขึ้นรถลากกระบะลากไปง่ายมาง่ายครับผม อ่า
มันต้องหาเส้นเร็วมา
แม่นครับพ่อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเจ้ารุ่นใกล้ๆครับว่า กลับมารอบนี้ฝีมือ ยังดีคือเก่าบ่นะครับ ถือว่า พามาชมอีกพ่อครับไอ้ต้นนี้ก็ของเพื่อนบ่ครับ
แม่นเบิดครับ
อันนี้ต้นหยังพ่อ
ไอ้ บ่เทื่อง
โอ้ปอเทืองมันล่ามันมีดอกมันสิถ่ายรูปงามๆนั่นแม่นบ่
ครับแม่น
โอ้
มันเป็นร้านกาแฟเขาก็มาถ่ายรูปมาไอ้นะ
เอาง่ายๆเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแลนด์มาร์คกันบ่หม้องนี้
ครับ
โอ้จะถือว่าสิเป็นร้านกาแฟเลยแม่นบ่
เป็นแล้วตอนนี้ร้าน
โอ้ ตอนนี้ผมผมก็ซื้อได้ที่กะซั่น ผู้ใดเป็นคนขายข้างในบ่
มีเขาคิดครับ
โอ้ อ้าวโอเคครับ เอฟ ซี ครับมันมีซื้อบ่ครับพ่อซื้อร้าน
ร้าน ข้าวหอมบ้านปูน
ข้าวหอม
บ้านปูน
ข้าวหอมบ้านปูน
ครับ
โอ้โหครับพิกัดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมปักหมุดให้เข้ามาเส้นไอ้ตรงข้ามหาสิบพรรษาเนาะ มันปลาดุกนะครับหมู่สิบหกนะครับเด้อ
แค่ว่า
ซอยแพร่ว่า ตรงข้างไอ้หม่องเขาขายถาดเนาะ อ๋อเห็นแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ที่แรกผมก็นึกว่าเป็นแค่บ้านในพื้นที่บ้านซื่อๆแต่ว่าตอนนี้เฮียเพิ่นเฮ็ดทั้งอ่า เขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพ่อเนาะทั้งพุ่นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงผักครับ เอฟ ซี มันจะมีต้นปอเทืองนะครับแล้วก็เพิ่นปลูกอ่าผักสวนครัวนะครับ อ๋อนะครับเพิ่นก็เพิ่งเริ่มเฮ็ด ไอ้พ่อพ่อผมถามเนี่ยทั้งพุ่นน่ะ ทั้งพุ่นน่าสิเป็นข้าวก่ำหรือเปล่านะบ่มั่นใจนะครับ โอ้ฟังนี่ครับแม่นเบิดครับมีร้านกาแฟนะครับ เอฟ ซี เด้อ ครับอ่า ฝากเอ่อมาอุดหนุนหรือว่าติดตามไอ้เฮียเพิ่นนำครับ พ่อไอ้อันนั้นฟังพุ่นเป็นข้าวก่ำบ่
บ่เป็นเขาสี
ฮะ
เขาสี
เขา
ครับ
เขาสี
เขาสี
หมายความว่าไงพ่อ
คือเป็นสีม่วงสีชมพูจังซี้นะ
ครับ พ่อหันหน้าทางนี้เลยพ่อ เป็นสีหยังครับ
สีม่วงสีชมพู
เขาเอามาเฮ็ดหยังพ่อ
มาเขาสวยงามถ่ายรูป
อ๋อ ที่ผมเห็นโมเมนต์ว่าเราปลูกเขาอีกรอบหนึ่งคือเพิ่นปลูกให้ไว้ถ่ายรูป
ครับ
เป็นเขาสีเขาเอิ้นว่าเป็นเป็นต้นเขาประดับจังซี่บ่
ครับ ครับต้นเขาประดับสวยงาม
โอ้ พื้นที่ทั้งเบิดจักไร่นี่พ่อประมาณ
มันอยู่ประมาณสิบสองไร่
อ๋อครับผมตอนนี้ที่เซลนุกเห็นข่าวๆนะมีต้นบักม่วงต้นกล้วยผักสวนครัวแล้วก็บ่อสาปลาทั้งบน
ครับ
แล้วก็เขาประดับ
ครับ
อ่าต้นเขาประดับนะครับเนาะ
เขาน้ำหอม
หอมอีก
ครับเป็นเขา
อ่าแล้วก็มีต้นปอเทืองแล้วก็คิดว่าเฮียเพิ่นน่าสิปรับให้มัน หลายกว่านี้เนาะครับเนาะ
หลายกว่านี้
อันนี้คือสาขาแรกครับ
ครับ
อ๋อนะครับ
กำลังเริ่ม
ครับผม โอเคครับ การนี้แหละครับหลังจากที่ผมได้เข้ามาเยี่ยมหน้างานจริงก็ได้ทราบว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับเด้ออยู่บ้านประดุกซอยแพรว่าตรงข้ามหาสิบซอยเขาหาสิบพรรษา เข้ามานี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็สิอยู่แถว อ่ากลางซอยนะครับซึ่งเลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรก็เห็นเลยเนาะครับเนาะ เป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่นะครับฝาก เอฟ ซี นำนะครับเด้อตอนนี้ก็สิมี อ่าเพิ่นว่าต้นเขาสีเพราะว่าถ้าเกิดมากก็สิไว้ได้ถ่ายรูปนะครับตอนนี้เฮียเพิ่น เพิ่งปรับปรุงนะครับ นะมีโขงหนองนานำโอ้พื้นที่สวยงามนะครับเป็นตาอยู่แห้ง เอฟ ซี ครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเอ่อ ปลูกผักสวนครัวนะครับเป็นแถวงามนะครับมีต้นปอเทือง ต้นบักทั่วคะน้าต้นหอมผักซี่หอมนะครับ ต้นบักเขือเทศ โอ้ยนะครับงามครับผมเดี๋ยว ถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่า ขึ้นดอกออกผลหรือว่าเพิ่นเฮ็ด พื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวเซลนุกสิพากลับมาเยี่ยมอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมื้อนี้มีโอกาส มาแบบบ่ได้ตั้งโตนะครับมาเห็นเจ้า เค ศูนย์สาม ปรับพื้นที่อยู่ก็เลยแวะเขามาเยี่ยมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง น้องรุ่นเฮา เริ่มสวยมากเนี่ยก็เริ่มปิดกระจกเปิดปิดประทุนแล้วนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อน สงสัยน้องสูบยาอยู่นะครับว่าหั่น อ่าเนี่ย บ่ได้มาพบพ้อกันเป็นปีแล้วนะครับกับน้องชาย บ่ได้ยลโฉมฝีมือ ของน้องโดนแล้ว จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นพันล้านครับกลุ่ม วัยรุ่นบ่อดินนะครับที่มีประสบการณ์งานขุดอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจสิบ่ได้แบบว่าเป็นระดับประเทศระดับโลกแต่ว่ากับไปได้มาได้นะครับขุดได้ อยู่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้รับเหมาทั่วไปเนาะครับเนาะนะฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นุกน้ำนะครับผม ครับให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้รับเหมาทุกท่านเนาะครับ ขอให้มีงานอย่างต่อเนื่องนะครับเด้อเงินทองไหลมาเทมาในปีมังกรทองนะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งนะครับเป็นร้านกาแฟครับข้าวหอมบ้านปุณนะครับบ่แม่นบ้านปูนนะครับเด้อบ้านปุณนะ ก็มาอุดหนุนเฮียเพิ่นได้นะครับ บรรยากาศงามงามครับ เอฟ ซี ครับใกล้สิแล้วแล้วนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์นำนะครับทางพุ่น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าอยู่โซนอำเภอเมืองเนาะอยู่เส้นรอบเมืองนะครับทางออกมาจาก เส้นอุบลตการนะครับประมาณ สามกิโลนะครับก็สิฮอดทางเลี้ยวซอยแพรว่าตรงข้ามทางเลี้ยวเอ่อไปหาชีพรรษานะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานี่ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลนะครับ กิโลนิดๆนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ ห้าสิบเมตรก็จะเจอร้านกาแฟที่มีบรรยากาศที่ สวยงามแน่นอนนะครับหลังจากนี้เดี๋ยว สิพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ก็ ทิ้งท้ายไปด้วยนะครับก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรถขุดคูโบต้าทุกรุ่นนะครับดาวต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานหกปี นะครับนะ รถหลักล้านรับรถหลักหมื่นผ่อนนานหกปีนะครับสำหรับเจ้าสามตันรุ่นยอดนิยมของเราติดต่อสอบถามกันหลังไมค์เข้ามากันได้หลายนะครับฝากไว้นำนะครับเพจนุกคูโบต้าเจริญชัยสาขาเลี่ยงเมือง นุกรถขุด Channel by เซลนุก YouTube นะครับนุก Channel TikTok เอ่อหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ N W O K E R นุกเกอร์ สี่สี่สี่ นะครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องน้อยๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับเจ้า Kx ศูนย์ สาม สาม สี่ เอ ซี คิดเจ้า สามจุดสาม ตัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ